ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เก้าสิ่งนี้มีไว้ติดบ้าน ห้ามทิ้งเด็ดขาด สิ่งของดีๆนำความรุ่งเรืองมาสู่บ้าน เพิ่มพลังทางบวกให้บ้าน เสริมดวง เสริมบารมี เรียกทรัพย์ รับความปัง ชีวิตคนในบ้านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าหลายคน คงต้องเคยได้ยินเรื่องของฮวงจุ้ยของบ้าน กันมาบ้างแล้ว บอกเลยนะครับ ว่าต้องใส่ใจและไม่ควรมองข้ามเป็นเด็ดขาด ซึ่งจริงๆแล้ว หลักฮวงจุ้ยของบ้าน ก็หมายถึงหลักการจัดวางสิ่งต่างๆภายในบ้าน ให้เหมาะสมกับหลักธรรมชาติครับ เชื่อกันว่าจะเสริมพลังด้านบวกให้กับผู้อยู่อาศัย เรียกได้ว่าหากจัดบ้านดี มีของติดบ้านที่เป็นมงคล ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ครับ การปรับฮวงจุ้ยในบ้าน เพื่อเสริมความมงคล เสริมความร่ำรวย ดึงดูดโชคลาภนั้น หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องยาก แต่ความจริงแล้ว หากเราศึกษากันจริงๆ ฮวงจุ้ยนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย เป็นสิ่งที่สามารถแก้ไข จัดให้ถูกต้องถูกทางได้ง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้นะครับจะมาขอแนะนำถึงสิ่งของที่ต้องมีในบ้าน เพื่อปรับฮวงจุ้ย ช่วยกระตุ้นทรัพย์สิน กระตุ้นเงินทองให้กับคุณ ซึ่งสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อกันว่า หากมีติดบ้านไว้ เงินทองจะไม่ขาดมือ เพราะสิ่งของแต่ละสิ่ง แทนด้วยพลังธาตุทั้งห้า แทนด้วยรูปทรง แทนด้วยความเป็นมงคล ดังนั้น เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าสิ่งของเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง อย่างแรกที่จะขอแนะนำ คือจานทรงกลมสีขาว เลือกแบบไม่มีลวดลายจำนวนห้าใบ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ สามารถมีสำรองไว้กันชำรุดได้ เหตุที่ต้องเป็นจานกลมสีขาวนั้นนะครับ เชื่อกันว่า เนื่องจากสีขาวเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นรากฐาน แห่งความอุดมสมบูรณ์ จะช่วยการเงินทุนนั้นมั่นคง ร่ำรวย และจะมีกินมีใช้ตลอดไป โดยจานกลมที่คุณมี สามารถที่จะใช้กินข้าวได้ แต่ถ้าบินแตกร้าวเมื่อไหร่ คุณต้องนำจานนั้นไปทิ้งซะ ห้ามนำกลับมาใช้ หรือมีติดบ้านไว้เด็ดขาด แล้วก็หาใบใหม่มาทดแทนทันที สิ่งที่สอง นาฬิกาแขวนทรงกลม ครับ ทุกบ้านสถานที่อยู่อาศัย ควรที่จะต้องมีนาฬิกาแขวน แต่ถ้าจะให้ถูกหลักฮวงจุ้ยแล้ว นาฬิกาแขวนจะต้องเป็นทรงกลม และที่สำคัญ นาฬิกาแขวนนี้ ควรอยู่ในตำแหน่ง ที่เมื่อเราเดินเข้ามาจะต้องเห็นทันที อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของการตั้งเวลา เราควรตั้งเวลาให้ตรง ไม่เร็วหรือช้าเกินไป เพราะเชื่อกันว่า สิ่งนี้จะช่วยกระตุ้นให้คุณนั้น ได้รายได้ เงินทองที่ตรงเวลา หากใครที่มีลูกหนี้ เขาก็จะได้คืนหนี้ตามเวลาที่กำหนด และเต็มจำนวนนั่นเอง อย่างที่สาม ข้าวสาร ตามตำราเชื่อกันว่า แต่ละบ้านต้องมีข้าวสารให้เต็มถัง แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ หลายคนหลายบ้าน เขาซื้ออาหารสำเร็จรูปมากิน มาทานกัน นานๆครั้งที่จะทำกินเอง ดังนั้น การมีข้าวสารเต็มถัง อาจจะใช้ไม่ได้กับคนสมัยนี้ แต่ตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีแล้วนะครับ เราสามารถหาโหลแก้วมาใส่ข้าวสารได้ โดยให้หาโหลแก้วไม่ต้องใหญ่มากครับ สูงประมาณห้านิ้วพอ แบบที่มีฝาปิด กันมดกันแมลง แล้วนำข้าวสารไปใส่ปิดฝาไว้ ตั้งไว้ในห้องครัว เรื่องนี้นะครับ มีความเชื่อกันว่า ข้าวสาร เป็นตัวแทนของความมีกินมีใช้ และจะช่วยกระตุ้นให้คนในบ้าน ขยันหาทรัพย์เข้ามาในบ้าน ช่วยให้คนในบ้านหลังนี้มีความเจริญในเรื่องของฐานะการเงิน และข้อสำคัญที่อยากจะแนะนำอีกนิด คือข้าวสารที่ใส่ คอยเลือกข้าวสารแบบอย่างดี เม็ดสวยๆ ใส่โหลไว้ แล้วก็นำไปตั้งไว้ในห้องครัว จุดที่อยู่ใกล้ๆกับเตาไฟ นี่แหละ จะช่วยเงินทองบ้านนี้สมบูรณ์ สิ่งที่สี่ ไข่ไก่ ท่านผู้ฟังครับ หากบ้านไหนไม่ได้ทำกับข้าว ก็คาดว่าคนในบ้านนั้น คิดว่าไม่จำเป็นต้องมีไข่ไก่ติดบ้านไว้ แต่หากทราบว่าไข่ไก่ มีความจำเป็นทางหลักฮวงจุ้ยที่ดีแล้วแล้วก็ เราสามารถใช้ไข่ไก่ปลอมแทนก็ได้ครับ โดยให้วางไข่ในจานแปดฟอง ตามหลักฮวงจุ้ยนั้น เชื่อกันว่า ไข่หมายถึงทองคำ จะช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในบ้าน และช่วยคนในบ้านมีเงินใช้จ่ายคล่องตัวครับ สิ่งที่ห้าครับ เครื่องหอม ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่ากลิ่นหอมจากเครื่องหอม สามารถทำให้เรามีความสุข และเพลิดเพลินขณะอยู่ในบ้านได้ และแถมยังมีความเชื่อว่า กลิ่นหอมๆ จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้าน แถมยังนำความโชคดีมาให้ด้วย หรือหากวันไหนที่รู้สึกไม่ดี มีความเครียด กังวล หรือกำลังเศร้าอยู่แล้วก็ ลองหาเทียนหอม ธูปหอม น้ำมันหอมระเหย หรือสเปรย์ปรับอากาศมาฉีดดูนะครับ รับรองว่าสิ่งดีๆย่อมเข้ามาสู่บ้านและคนในบ้านอย่างแน่นอน อย่างที่หก เตาแก๊ส สำหรับคนที่อยู่คอนโด ก็สามารถใช้เตาไฟฟ้าแทนก็ได้ครับ ตามหลักฮวงจุ้ยว่ากันว่า เตาเป็นตัวแทนของพลังธาตุไฟ เป็นตัวแทนแห่งความโชคดี จะช่วยดูดซับ ซึ่งจะไม่ทำให้ขัดสน ช่วยลดปัญหาหนี้สิน ลดอาการร้อนเงินได้ แต่ถ้าหากใครไม่ทำกับข้าวเลยจริงๆ ข้อควรระวังนะครับ ว่ากันว่า สิ่งนี้ไม่สามารถแทนด้วยเตาไมโครเวฟ หรือเตาอบขนมปังได้ เพราะเชื่อว่าพลังความร้อน ที่ช่วยกระตุ้นเรื่องการเงินนั้น ท่านบอกว่าต้องเป็นพลังงานความร้อนที่มาจากก้นขึ้นไป ซึ่งเปรียบเหมือนพลังงานความร้อนที่ค่อยๆพวยพุ่งออกมานั่นเอง สิ่งที่เจ็ดครับ ถังหรือขวดน้ำ โดยถังใส่น้ำนั้น น้ำต้องเต็มถังครับ และถังนั้นจะต้องมีฝาปิดด้วย เชื่อกันว่า ถังน้ำตามหลักฮวงจุ้ย เปรียบเสมือนความมั่นคง และความชัดเจนในเรื่องของการเงิน จะช่วยให้เรามีเงินเก็บมากขึ้น แต่ถ้าหากพื้นที่ในบ้านไม่เอื้ออำนวย อาจจะใช้ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ขวดให้เต็มแล้วก็ปิดฝาไว้ ทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ สิ่งที่แปด โมบายหรือกระดิ่งลม จะเป็นแบบเหล็ก ดินเผา หรือเป็นไม้ก็ได้เช่นกันครับ การแขวนโมบายจะช่วยเรื่องเงินเข้าบ้าน และเรียกโชค เรียกลาภ เข้ามาให้กับคนในบ้าน ดังนั้น ในการแขวนโมบาย ถ้าจะเรียกโชคลาภ เรียกทรัพย์ เรียกทอง ต้องแขวนหน้าบ้านครับ แต่ถ้าใครต้องการที่จะสะท้อนพลังลบ ยกตัวอย่างเช่น หลังบ้านเราติดกับโรงพยาบาล ติดกับวัด ที่ร้าง หรือทางสามแพร่ง สถานที่อโคจรต่างๆ นี่ก็จะนิยมนำโมบายมาแขวน เพื่อช่วยลดพลังลบ ดังนั้นต้องดูทิศทางในการแขวนให้เหมาะสมด้วยครับ และสิ่งสุดท้าย เสื่อ เพราะว่าเสื่อนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมุมานะในการหาเงิน อันนี้ก็เนื่องด้วยสมัยก่อนนั้น ชาวจีนที่เข้ามาสร้างตัวในเมืองไทย เริ่มจากการมาโดยมีเพียงเสื่อพื้นหมอนใบ แล้วจึงก่อร่างสร้างตัวจนมั่นคง ตามความมงคล เสื่อจึงเป็นตัวแทนของความขยัน โดยเสื่อที่คุณมีในบ้านนั้น ต้องมีสภาพที่สมบูรณ์ แล้วนำไปวางไว้ใต้บันไดครับ ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่า เสื่อนั้นใช่ปลูทางรวย และจะช่วยเพิ่มความอดทน ความสามารถในการหาเงินให้กับตัวคุณ และคนในครอบครัวนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ บ้านที่ดี ผู้อยู่อาศัยมีความสุข ทุกคนในครอบครัวมีความรักใคร่ ปรองดองกัน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ โดยเก้าสิ่งของมงคลที่เราได้แนะนำไป นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยเสริมเติมพลังทางบวกให้ ครับ นอกจากเราจะมีของที่เป็นมงคลไว้ภายในบ้าน เพื่อเสริมโชคลาภ และความเป็นสิริมงคลแล้ว เราก็ต้องทำบุญเพื่อเพิ่มบารมีให้กับตนเอง และคนในครอบครัวด้วย วันนี้จึงได้แนะนำวิธีสร้างบุญ ให้กับตัวเองแบบง่ายๆ ที่สามารถทำได้ที่บ้านมาฝากกันครับ สิ่งแรกก็คือ นั่งสมาธิ ครับ การนั่งสมาธิ จะช่วยจิตใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน เกิดความสงบ เพราะขณะที่เรานั่งสมาธิ การกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำให้สมองปลอดโปร่ง ไร้จิตอกุศล ไร้ความโลภ ความโกรธ ความหลง นี่แหละคือเป็นบุญมหาศาล อาจจะนั่งสมาธิวันละห้าหรือสิบนาที หรือมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ตัวเราจะพึงกระทำได้ครับ อย่างที่สอง การรักษาศีล ครับ การรักษาศีล จะทำให้เราเกิดความสุข เกิดความสงบร่มเย็นในครอบครัว ไม่ต้องเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ฝึกให้ตัวเองไม่กระทำบาป เว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ และการดื่มสุรา สิ่งเหล่านี้ล้วนดีต่อตัวเราทั้งสิ้น อย่างที่สามครับ คือการให้ทาน การให้ทานเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับ เพราะคนที่อยู่ร่วมกัน มองเห็นกัน ทั้งความสุข ความทุกข์ คนเรามีอะไรไม่เหมือนกัน บางคนร่ำรวย บางคนยากจน ซึ่งบางครั้ง หากเราพร้อม เรามีเพียงพอ เราก็ควรที่จะให้ทานกับผู้อื่นด้วย แม้จะเป็นในรูปแบบของการให้ทานทางออนไลน์ ก็เกิดบุญเช่นกัน หรือการทำบุญบริจาคโลงศพ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน หรือขาดแคลน ว่ากันว่าการให้ทานนั้น จะทำให้เรารู้จักการแบ่งปัน ช่วยตัดความโลภที่เกิดขึ้นในตัวเรา อย่างที่สี่ครับ คือการอภัยทาน การให้อภัยแก่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่มีความโกรธแค้น ไม่จองเวร และอโหสิกรรม ก็นับว่าเป็นการอภัยทาน เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพราะการให้อภัยทาน ก็เปรียบเสมือนเป็นการตัดกรรม ส่งผลให้เกิดความสุขในชีวิตครับ และอย่างสุดท้ายคือการสวดมนต์ ครับ การสวดมนต์วันละหนึ่งบท อาจจะเป็นบทสวดมนต์ก่อนเข้านอนก็ได้ ซึ่งการสวดมนต์ก็จะช่วยให้เราเกิดสมาธิ มีจิตใจที่แน่วแน่ มีสติ ใจเย็นมากขึ้น ทั้งยังได้เป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับสรรพสัตว์ต่างๆ จากการสวดแผ่เมตตาของเราด้วย ท่านผู้ฟังครับ บุญเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลา จนกว่าชีวิตของเราจะไม่มีโอกาสได้ทำ ไม่ว่าจะทรัพย์มากหรือมีทรัพย์น้อย เราก็ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล โดยเฉพาะเรื่องของทาน คนเราควรมีน้ำใจ มีจิตใจที่เสียสละ จะมากบ้าง น้อยบ้างก็ตามกำลัง เพื่อช่วยเหลือพระศาสนา ตลอดทั้งช่วยเหลือทางด้านของสังคม เพราะบุญกุศลนี้จะมาหนุนนำชีวิตของเราให้มีความสุข มีความสำเร็จ เป็นความจริงแท้ที่ทุกสรรพสิ่ง มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ดังนั้น เมื่อชีวิตเรามีโอกาส เราควรสร้างแต่บุญสร้างแต่กุศล และจะเป็นสิ่งที่ติดตัวติดตนไปทุกภพทุกชาติ บุญกุศลทำแล้ว จะทำให้ชีวิตมีความสุขและความเจริญ ทีโรจะทานัง อนุโมทนามูล คนฉลาดพอยินดีการให้ทาน ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ